สวัสดีค่ะดิฉันชลงเกตจินดานะคะเรามาพบกันสำหรับครั้งแรกในรายการจันทร์ทันข่าวผู้บริโภคจันนี้นะคะวันที่ 3 เมษายนมีข่าวสำคัญสำหรับผู้บริโภค 3 ข่าวด้วยกันค่ะ ข่าวแรกนะคะสำหรับผู้ที่ใช้แอปพลิเคชันKrungthaiNext นะคะจะเห็นประกาศที่โผล่ขึ้นมาบอกว่าจะมีการเก็บค่าธรรมเนียมในการถอนเงินไม่ใช้บัตรครั้งละ10 บาทนะคะแต่จะฟรีให้ครั้งหนึ่งนะคะในช่วงเดือนพฤษภาคมถึงวันที่ 1 กรกฎาคมแต่หลังจากนั้นเก็บทุกครั้งนะคะก็ก่อให้เกิดกระแสวิพากษ์วิจารณ์ในโซเชียลนะคะว่าไม่เห็นด้วยจะเตรียมจะถอนเงินออกจะเปลี่ยนธนาคารนะคะในขณะเดียวกันก็มีการบอกว่าต้นทุนของธนาคารนะคะในการที่จะขนเงินสดไปใส่ตู้เนี่ยมีต้นทุนสูงมากก็อยากจะเร่งให้เกิดสังคมไร้เงินสดนะคะคือให้เราโอนกันซะมากกว่านะคะหรือไม่ก็สแกน QR code นะคะสิ่งที่เกิดขึ้นนะคะธนาคารกรุงไทยก็บอกว่าไปขออนุญาตแบงก์ชาติแล้วนู่นนี่นั่นแต่กระแสก็ไม่ลงค่ะวันที่ 1 เมษายนก็คนก็ไปบ่นเยอะแยะมากมายจนกระทั่งทางกรุงไทยทนกระแสนี้ไม่ได้นะคะวันที่ 2 เมษายนก็บอกเลื่อนไม่มีกำหนดนะคะตอนนี้ก็ยังถอนเงินไม่คิดเงินอยู่นะคะถอนเงินที่เราเรียกว่า mobile banking เนี่ยนะคะถอนเงินสดโดยที่ไม่ต้องจ่ายเงินนะคะแต่ก็ต้องติดตามกันต่อไปนะคะเพราะว่ากรุงไทยบอกว่าหลังจากนี้แล้วทุกธนาคารก็จะทำเหมือนกันนี้เราต้องมีข้อเสนอจากผู้บริโภคว่าสิ่งที่เราจะมีข้อเสนอก็คือว่าโอเคเก็บก็ได้แต่ขอให้ถอนได้สัก5 ครั้งต่อเดือนได้ไหมอันนี้จะตัวเองเสนอ แต่ว่าผู้บริโภคท่านใดคิดเห็นยังไงก็ส่งมาบอกกันได้ในเพจสมาคมผู้บริโภคสงขลานะคะ ข่าวที่ 2 ค่ะร้อนแรงมาทั้งเดือนค่ะสำหรับประเด็นเรื่องข้อมูลหลุด 55 ล้านรายการของคนไทยนะคะข่าวนี้มาตั้งแต่วันที่ 15 มีนาคมแล้วนะคะมีการโพสต์ในกลุ่มเล็กๆเกี่ยวกับแฮกเกอร์ชื่อนายเนียนะคะหรือว่าแปลเป็นภาษาไทยว่าก้าวไกลเนี่ยนะคะก็ไม่เกี่ยวกับหน่วยงานใดทั้งสิ้นนะคะแต่ประเด็นก็คือว่าคนนี้ก็บอกว่าเขาได้มาจากหน่วยงานรัฐ 55 รายการเป็นทั้งข้อมูลรายละเอียดชื่อบุคคลนะคะนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์นะคะบัตรประชาชนแค่นี้ก็เป็นข้อมูลสำคัญแล้วนะคะแต่ตลอดมานะคะหน่วยงานอย่างกระทรวงดีก็บอกว่าไม่ใช่ข้อมูลอ่อนไหวนะคะสิ่งนี้เนี่ยทำให้พวกเราสงสัยว่าเอ๊ะข้อมูลแบบนี้เนี่ยมันควรจะเก็บยังไงควรจะ มีความลับไหมผู้ดูแลข้อมูลคือใครหน่วยงานรัฐนั้นคือใครใครปล่อยนะคะนี่ก็จะเป็นกระแสวิพากษ์วิจารณ์จนกระทั่งนะคะเมื่อวันที่ 30 มีนาคมค่ะนายเนี่ยก็ได้ส่ง SMS ไปหาคุณสรยุทธ์สุทัศน์จินดานะคะอาจารย์ปริญญาหอมเนกเป็นนักวิชาการด้าน Cyber Security เนี่ยนะคะว่าเรามีข้อมูลคุณอยู่นะคะกระแสก็ฮือขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งกระทรวงดีก็ต้องไปตามหานะคะว่าจะปิดเว็บไซต์ที่ชื่อว่า Bridge Forum ที่ประกาศขายนี้อยู่นะคะก็มีการประสานหน่วยงานต่างประเทศในการที่จะตามปิดนะคะบอกว่าเดี๋ยวจะเข้มงวดและจะทำให้เป็นจริงแล้วนะคะหลังจากนั้นค่ะสมาคม ผู้ดูแลเว็บไซต์ไทยแล้วก็ผู้สื่อข่าวออนไลน์นะคะได้ออกมามีข้อเสนอหลายเรื่องนะคะที่น่าสนใจนะคะไม่ว่าจะเป็นเรื่องของขอให้หน่วยงานรัฐนะคะตรวจสอบว่านอกจากนายเนียแล้วมีใครอีกไหมนะคะแล้วก็ สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือไปดูพรบข้อมูลข่าวสาร PDPA ให้เรียบร้อยการกำกับที่ดีนะคะผู้ดูแลเว็บไซต์ต่างๆต้องเข้มงวดนะคะนี้ถือว่าเราต้องตามต่อนะคะว่าข้อมูลพวกนี้จะออกมาเป็นอยู่ในมือของแก๊งคอลเซ็นเตอร์หรือเปล่าหรือจะไปทำบัญชีปลอมหรือเปล่านะคะมาข่าวที่ 3 ค่ะ ข่าวนี้ถือว่าเป็นเรื่องน่ายินดีของผู้บริโภคนะคะเมื่อวันที่ 28 มีนาคมค่ะศาลชั้นต้นได้ออกมาอ่านคำพิพากษาว่าผู้บริโภคชนะคดีฟ้องกลุ่มในเรื่องของ Mazda 2 เครื่องยนต์ดีเซล Skyactiv รุ่นปี 2014-2018 เรียกคืนมาซ่อมค่ะข่าวนี้นี่ถือว่าเป็นการต่อสู้อย่างยาวนานมา 6 ปีนะคะผู้บริโภคถูกฟ้องกลับถึง 84 ล้านแต่ศาลไม่รับฟ้องผู้บริโภคต้องฟ้องกลุ่มนะคะมีตัวแทนฟ้องกลุ่มอยู่ 9 รายซึ่งกลุ่มนี้จะเป็นกลุ่มแรกที่ได้รับการชดเชยเยียวยาอย่างที่บอกมานะคะสำหรับการเดินหน้าต่อไปก็คือทนายความเราบอกว่ามันเป็นเรื่องปกติค่ะที่ผู้ประกอบการอาจจะยังไม่ปฏิบัติตามนี้แต่ว่าทางทนายบอกว่าถ้าคุณสู้ต่อไปเนี่ยก็อาจจะต้องโดนชดเชยความเสียหายมากกว่านี้เพราะฉะนั้นยอมผู้บริโภคซะดีๆนะคะแล้วก็ตอนนี้ก็จะเร่งให้ผู้บริโภคที่ใช้รถ Mazda 2 Skyactiv รุ่นเครื่องยนต์ดีเซลปี 2014-2018 มาเข้าแถวได้แล้วค่ะเพราะว่าการสำหรับคดีฟ้องกลุ่มนะคะฟ้องกลุ่มแรกคือ 9 คนเนี่ยนะคะแต่ว่าจริงผู้เสียหายมีหลายร้อยหลายพันคนก็มาเข้าบัญชีได้ค่ะก็จบข่าวประเด็นจันทร์ทันข่าวผู้บริโภคนะคะพบกันใหม่วันจันทร์หน้าค่ะกับสมาคมผู้บริโภคสงขลาหน่วยงานประจำจังหวัดสงขลา สภากรของผู้บริโภคค่ะ